โครงการ โคกหนองนาบ้านดินอินทพุทธครับ โครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบเฮ็ดโลดระยะ ห้า ปี ดำเนินการโดยทีมเฮ็ดโลด ของอาจารย์ Saratid ครับ ผมเองครับ บันทึกข้อมูลวันนี้เป็นเย็นของวันที่ สิบสอง เมษายนเราต่อระบบบริหารจัดการน้ำจาก แผง เจาะบาดาลทางนู้นครับ ก็จะเห็นสีฟ้านะครับ แท่ง พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้วครับ รวมทั้งหมด สี่สิบ เส้นนะ สี่สิบ เส้นก็ เอา สี่คูณครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร แต่เราวางเป็นจุดๆนะครับ มีทั้งหมด หก จุด แต่ละจุดก็จะกินพื้นที่รอบวงกลม ยี่สิบ เมตรครับ โดยเราจะเอา สายยาง มาต่อ ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็สามารถรดน้ำได้ เราไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับ เราใช้วิธีการรดน้ำ watering meditation เป็นการฝึกปฏิบัติไปในตัวด้วย เนี่ยก็จุดนี้ด้วยนะครับ ก็จะเชื่อมโยงไปทั้งหมดครับ และที่นี่ บ้านนากุง ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ในโครงการ โคก หนองนา บ้านดินอินทพุทธ บันทึกข้อมูลภาคสนามของเช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ที่นี่โครงการโคกหนองนาบ้านดินอินทพุทธ โครงการ ระยะยาวนะครับ ที่เห็นอยู่คือหลุมขนมครกกำลังสร้างจุด C ครับ ผมกำลังจะเชิญชวน เดินเลาะตามคลองไส้ไก่ ไปหลุมขนมครกจุด B ครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็จะห่างจากป่าอ้อย ประมาณ เจ็ดหรือแปด เมตรครับ เพื่อมั่นใจว่าเรามี พื้นที่พอสำหรับ ป้องกันไฟป่านะครับ ก็จะมาเจอ กำแพงของ คลองไส้ไก่ตรงนี้ครับ เพราะทุกๆปีมักจะมีไฟลามทุ่งมานะครับ นี่คือจุด B ครับ สวยไหมครับ หลุมขนมครกจุด B แล้วจุด B ก็จะเป็นคดเคี้ยวโค้งขึ้นไป สู่จุด A หลุม บันทึกข้อมูลเช้าของวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สวัสดีลุงสำเร็จ
ครับ
<laughs> มื้อนี้เอา
เอาหัวตะไคร้มาใหญ่ครับ
เอ่อ มาปลูกซอยเนาะ
มามาปลูกรอบๆใช้ในขอบ
อันนั้นของเสียไก่บ่ให้ดินมันสไลด์ลงเนาะ
ครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
อัน อันนี้ อันนี้บ่แม่นว่ามาให้ฟรีได้ต้องซื้อจังไดครับ ต้องมีค่าตอบแทนเนาะ
ครับ ครับ
เด้อ
ครับ
แล้วเอาจังไดก็บอกเด้อครับเด้อ
ครับ
ไปฉะนั้นผมจะเป็นฝ่ายขุดเนาะ
ครับ
ลุงเป็นคนปลูก
ปลูกตะไคร้ใส่ฝน
โอ้มีน้ำผมต้นน้ำ
เออน้ำจะไหล
ไม่พอไม่น้ำแล้วไม่พอไม่น้ำแล้วนวดไข่กบ
ฝนตก ช่วงนี้ฝนเริ่มตกครับเนี่ยครับ บ่อขนมครก หลุมขนมครก โคกหนองนาของเรา ก่อนฝนจะมาเราก็รีบปลูก หญ้าแฝกมันไม่มีครับ เราปลูกตะไคร้แทน ใช้ตะไคร้ยึดแทน
ขายพอ
ได้ขายพร้อมเนาะ <laughs>
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศ
หลายพวกกันแม่ค้าตลาดเขามา
ครับ ต้องใส่แมสตลอดนะครับ ถึงจะอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่กับเพื่อนคุณลุงสำเร็จ มากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อมีไข่ต้มครับ ไข่ต้ม ไข่ต้มกับแจ่วครับ ว่าก็ติดง่ายเท่าวะ ดึงขึ้นมาบอก พูดออกไปแล้ว ถามว่าลงกล้องมาทางนี้เลยครับ เยี่ยม น้ำจากสระ จะไหลเข้าไปใน หลุมขนมครก A ครับเรามีทั้งหมดสี่หลุมนะครับ หลุม A หลุม B หลุม C หลุม D A มันจะอยู่ใกล้กับสระเพื่อให้ ไม่เปลืองน้ำมันครับ เนี่ยอยู่ระยะประมาณห้าเมตรสิบเมตรสิครับ พอเต็มแล้วมันก็จะไหลลงไป ทีนี้เราก็จะมาตรวจสอบอ่าเราจำเป็นต้องมีน้ำ น้ำหล่อเลี้ยงดินนะไม่งั้นดินมันจะถล่มสไลด์ลงมาถึงแม้ว่าเราจะมี หญ้าแฝกหรือว่าปลูกตะไคร้ กันดินสไลด์แต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย โอกาสที่มันจะลงถล่มลงมา พังลงมา เราก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีการเอาน้ำไปหล่อเลี้ยงจากสระ ผมสังเกตเห็นน้ำ ที่ไหลจากจุด A มา B ค่อนข้างไหลแรงครับ เร็ว จริงๆระบบโคกหนองนานี่เราต้องการชะลอน้ำ ให้อยู่ในคลองไส้ไก่ แต่ด้วยภูมิประเทศภูมิ สภาพ มันเป็นโคกเป็นเนิน ตรงนี้เข้าใจว่าเราจำเป็นต้องมาแก้ไขตรงตรงนี้ครับตรงโค้งนี่ครับ อาจจะต้องทำฝาย เล็กๆเอาไม้ไผ่เอาหิน มากั้นไว้เพื่อชะลอการไหลเร็วของน้ำ ที่มาจากจุด A อ่า ส่วนจุด B จุด C อยู่ในระดับเดียวกันคงคงอาจจะไม่จำเป็นนะครับ บันทึกข้อมูลภาคสนามของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ที่นี่ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โครงการโคกหนองนาบ้านดินอินทพุทธ เป็นการทำโคกหนองนา แบบประยุกต์นะครับเราทำหลุมขนมครก แล้วก็ลำคลอง ล้อมรอบครับ บริเวณนี้ส่วนใหญ่จะปลูกอ้อยปลูกมันครับแต่เราจะเปลี่ยนจากอ้อยมันเป็นคลังอาหาร และก็มี น้ำคลอง ไหลล้อมรอบ สร้างระบบนิเวศ มีป่า ที่เราปลูกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นยางนาต้นสักมะค่าไม้พยุง ประดู่ พืชผักผลไม้บริเวณนี้เราจะเปลี่ยนจาก ท้องทุ่งที่เป็นโคก ที่คนแถบนี้เขาเรียกว่านาบะขีกระต่ายครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นคลังอาหาร และอุดมสมบูรณ์ไปด้วย แร่ธาตุ แล้วก็ อากาศ รักษาระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับ